ใครเล่นด้วยอะ แล้วตั้ง9รอบนะ รีบจัด นี่เกมไวเกมไว
Headshot.
<laughs> เกมรีบโอ้ยมีคนเข้าแล้วอยู่ทีมนู้นน่าว่าแหละ
Mission success.
<laughs> เห็นยศน้อยแล้วไปอยู่ทีมนู้น บักสันดาน เฮ้ยอ้าวออกไปแล้วใครออก ไปอยู่ทีมนู้นเหรอ เรียบร้อยนู่นเหมือนเดิม มาแล้ว ข้างบนเหรอ
Headshot.
เจ้าอยู่ใส เฮ้ยวางอยู่
Chain headshot.
เย็ดแค่โคตรเทพเลยครับพี่มันโคตรเทพเลย
Mission success.
ก็มาดิครับน้องๆ
All right, let's move out.
มีคนมาอยู่ทีมนี้ด้วยชนะแล้วล่ะ นั่นเจาะรูไว้ก่อน ก็4-0นะครับทุกคนก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกครับ <laughs> มาปะ ไม่มาสักทียาวไม่เคยมาผมว่าเจอเพื่อนเจอ เพื่อนเฝ้าไหนนะ กดดูไม่ได้ มาปะ เฮ้ยสวยปะ เพื่อนเจอ รอนะรอนะ มาดินอก โอ้โหสองตัวเฮ้ย
Headshot.
คอนฟุก ก็โปรล็อกชัดๆคนคนนี้
Mission success.
เลยเชี่ยไม่หันไปโดน
All right, let's move out.
กูโดนแน่ <laughs> โดนล็อกโปรแน่เลยเหี้ยไหม ที่มันตกใจครับเป็นความตกใจส่วนบุคคล คนเราเวลาตกใจก็จะทำอะไรเทพๆได้เฮ้ยมันไม่ดันจริงนะ อ่ะชิบหายแล้ว หวังว่าเพื่อนคงทำ damage ไว้ให้เราบ้างไม่มากก็น้อย เพราะว่ามันมาปุ๊บมันก็ต้องวิ่งยิงตรงนี้
Double kill.
เอ้า ไม่ยิงอ่ะ แล้วเมื่อกี้มันยิงกดเข้ามาผมตายนะ เกินไปว่ะ <laughs> คนคนนี้
Mission success.
OA มันเก่งจริงเลยครับ
Okay, let's go.
เกมนี้โอ้แล้วไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยไปอยู่ทำไมวะฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมีอะไรมีดีอะไรบอกดิ อยากได้ AUG มาเล่นมั่งจัง แต่ระยะใกล้น่าจะสู้ไม่ไหว เฮ้ยอย่าว่าตกใจนึกว่าเพื่อนตาย เพื่อนยิงกันไปแล้วเอาแล้วไม่นะไม่นะโดนเพื่อนโดน ก็มาดิครับน้องๆอยู่ขวาตวง โอ้โห
Double kill.
คนคนนี้ตามันแบบเทพเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง
Mission success.
โอ้10 สูตรนะ โคตรไอ้นี่เลย อะไรวะ มาแล้ว มายาวมั่งเร็ว มันไม่มาเลยอะ เพื่อนเจอแน่ บนไวปะมันไม่ฟังเสียงหรอก เอาวะ มาแล้วสโมกทีนึง ช่วยดูข้างล่างกัน ผมว่ายาวไม่มีหรอก อ่ะสวย ระยะนั้น ระยะเอเทน โอ้โห ตายแล้วหนึ่งตัว โดนได้ไงวะ โบะโอ้โหเต็มหูเพื่อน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  โอ้ยเอาวะเอาแล้ววะ AUG ว่ะ โคตรมันเลย โอ้อีก3วินโคตรเยอะ
Mission fail.
เพื่อนดันเพื่อนเอา เพื่อนอยากได้อักอ่ะขออักหน่อยดิ อยากได้อักมาเล่นจัง มาไหม ถ้าเราอ้อมผมว่าไม่ทันเลย เฮ้ยมันยิงไวจังวะข้างบน เอา AUG แบบวัดไม่ได้ระยะเนี่ย วัดไม่ได้วัดไม่ได้จริงๆ ผมว่ารอยิงตรงนี้อยู่ เอยาวอุ้ยนั่นไงนั่นไงให้เพื่อนอ้อมเหรอ โมกยัดเข้าไป เฮ้ย สวยว่ะเพื่อน เพื่อนอ้อมเหรอ อ้อมมั่งดิ กระตุกกระตุกไม่สวยละ2ตัว คิดตวงอักตวงสโมกนี่สโมกไหนวะนะ วางเอ
Mission fail.
ท้องเริ่มเละแล้วครับเฮ้ยไม่ได้เอ้ยไม่เละไม่เละเรามี3คนแล้ว มียศหัวกะโหลกอยู่กับเรา ชนะแน่นอน มาแล้ว มาบวกเลย เป็นบวกแล้วโอ้โหสวยงามยาวมา ยาวมาปะ เงียบจัดจัด ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยดักยาว ดักยาวให้เพื่อนผมว่ามันก็ดักสั้นนั่นแหละฝากนู้น ไปเลยวิ่งไปเลยโหยิงกันโอ้ยไม่สวยแล้ว เทพคิมว่ะ สวยว่ะ ไม่สวยละ 1-1ว่ะ ว่าต้องเจ็บ อยู่ทางนี้อยู่ตรงเนี้ย วางแล้วเหรอ โอ้โห
Headshot.
เต็มหัว เพื่อนที่ดูอยู่ก็ดูอยู่นะครับเห็นแล้วครับหัวสะบัดแล้วผมใช้เป้าจุด
Okay, let's go.
อ้าวโอ้โห2-4เลย248 250 262ว้ารีบรีบรีบ นี่จุดดักในตำนานตรงนี้ละ ลงแล้วมั้งนะ ลงแล้วลงเอแล้ว หรือเปล่าไม่รู้เพื่อนยังอ้อมอยู่เลย วัดเหรอเราวัดเหรอ ผมว่ามันดัก อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ งง วางเอ
Bomb has been planted. Double kill.
กี่ตัวเนี่ยเหลือตัวง อยู่แท่นเปล่าไม่รู้ไม่ใช่ด้วย บีบักเหรอ วางบีตัวเอ้ยชิบหายแล้ว ขอยิงหัวทีดู โอ้โหไม่สวยแล้วกระสุนหมด
Okay, let's go.
ฆ่าฉันฆ่าฉันโอ้ยเรามีเพื่อนแล้ว3-3เข้าแล้ววูวูวู อยากได้อาร์ก้าฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าเอ้ยเกินไปว่ะ เอ๊ะ เพื่อนใจเย็นนะไม่สวยแล้วไม่สวยแล้ว เฮ้ยแต่ว่ามันเหลือตัวเดียวแล้วนี่อ้วนๆตัวอ้วนตัวเนี้ย เหลือ2คนอย่าไปกลัวมัน แถวนั้นแหละ เพื่อนเจอ ที่ A สามแยกอะ ไม่ได้โดนอะไรเลย ผม ตัวเข้าไปแยกเฮ้ยเอาวะ
All right, let's move out.
ชนะ แล้วอู้เก่ง มันไม่มายาวเลยเนี่ย มาแล้วรอบเนี้ย วิ่งเลยวิ่งเร็วๆเลยถ้ามันไม่มาเนี่ย มาเร็ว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  ทำอะไร ทำอะไรมันวะทำอะไรวะทำอะไรวะเหลือกี่ตัวสอง อ๋อไม่สวยละ มาเร็ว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 อยู่ไหนวะ
A.
A แล้วเหรอ
B.
B แล้วอ่ะ สักทางเถอะ เฮ้ย เต็มตัวเลย B มั้งมันดักยิง <coughs> โบะ A แหละ นั่นนะ โอ้แต่โดนตัวไม่ไหวนะ ไม่ไหวนะระยะนั้นอะไม่ไหวนะระยะนั้นอะ เราวัดกันโอ้โหยัดแค่ พี่มันโคตรเท่เลยครับ โบโอ้โห
Blue team win.
ของจริง ยัดแค่ได้ water bomb เก็บให้หมดทุกอย่างเอาไปใช้วันแข่ง <laughs> ไม่รู้ห้ามใช้เปล่า <laughs> snipe ว่ะ snipe ว่ะ ทำไมฟากเราน้อยกว่า snipe ไม้หมดปะเนี่ย โอ้ไม่ใช่แล้ว snipe ไม้หมดเลยเราอะsnipe แม่งเบลเลอร์เลย snipe อันบักเงี้ยงี้ หมดเลยเดี๋ยวมีด่านเฮลิคอปเตอร์ด่านนี้ด้วยด่านตำนานเลย ผมชอบเล่นมากชอบขึ้นไปยืนบนเฮลิคอปเตอร์อะแล้วก็ยิงลงมา เฮลิคอปเตอร์มันจะมีปืน minigun น่าจะใช่แล้วก็ยิงลงมา โคตรมัน ด่าน Red Rock นี่แหละก็ฝึกยิงกันด่านเนี้ยเทพก็เล่นกัน ซึ่งไม่ใช่ผมแน่ๆเลยผมจะยิงหัวให้ดูนะครับท่านผู้ชม การยิงหัวเกม นี้ไม่ได้ง่ายไม่ได้ยากอะไรโอ้ยใครวะน่ะไม่ได้ยากหรอกเพราะว่าไม่มีระเบิดด้วย
All right, let's move out.
สวยครับ อะไรวะเนี่ย สวยครับ แอร์สวยครับ การยิงหัวด่านนี้เกมนี้มันไม่ยากครับ Valorant ยากกว่าเยอะหรือเปล่าไม่รู้โอ้โห ง่ายจริงเลย ฝั่งโหดมากคนนั้น ยิงหัวง่ายมาก
Headshot.
โอ้ยโหดมากครับ โอ้ยของจริงมาฟังนู้น หนึ่งขีดโหดมากครับเกมนี้ เหมือนป้าเขาจะเยอะกว่าเลย โอ้ยหัวโอ้ยหัวเหมาหัว เหมาหัวเหมาหัว
Headshot.
เหมาหัว เหมาหัวเหมาหัว จุ๊บมาแล้ว โอ้ย โอ้ย เอาไม่อยู่จริงครับคนนี้ โอ้ยเขารู้ครับว่าผมจะมาเขาเห็นอยู่ น่าจะเห็นตอนกระโดดแหละเชื่อผมดิ เกมนี้ไม่มีโปรครับเกมนี้ เกมนี้ไม่มีโปรอยู่ มันเป็นมุมดักครับเมื่อกี้เขาเวลาคนเล่นช่ำๆเนี่ยเขาจะรู้อยู่แล้วว่ามีศัตรูอยู่ตรงไหน นี่คนนี้เขารู้ว่ามีศัตรูอยู่ตรงไหน What the fuck <laughs> มีใครคิดเหมือนผมไหมครับว่าเขาเก่งเกินไป เขาอาจจะเก่งก็ได้เพราะเขาไม่ได้ยิงล็อกหัวเพราะเขาแบบ ใช่ไหมครับเนี่ยเขารู้ไงว่าจะออกมาเพราะว่ามุมยังไงมันก็ต้องออกมาอยู่แล้วมุมนั้นอ่ะ มันไม่มีทางที่จะไม่รู้หรอกครับ มาดิเฮ้ย ติดอะไร โอ้โหเต็มเลย โอ้โหยิงกันแบบ เป็นปืนอะไรวะเนี่ย <coughs> ยิงกันเมามันมาก โอ้ย66แล้ว ไม่ได้ยอมไม่ได้ ตายยังตายแล้ว ใจเย็นดีอย่าเพิ่งยิง เฮ้ยมีขวาช่วยเพื่อน ช่วยเพื่อน นั่นแหละครับท่านผู้ชม มันเป็นความเก่งครับคนที่เล่นเก่งๆแล้วก็จะเป็น เฮ้ยยิงเฮียไม่โดนเลย ยิงอะไรไม่โดนเลย มาแล้วขวามือขวามือมาแล้ว ขวามือมา
Headshot.
สวย เห็นไหมครับเวลาคนเล่นช่ำๆแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ขวามือเฮ้ยโอ้โหมันเดินถือ <laughs> มันเดินถือมีดเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับ มาแล้วเราต้องหลอกเราต้องเดินเวลาเล่นเราต้องหลอกว่าเราจะไปทางนู้น ยัดเข้าไปโอ้ยเอฟเฟกต์เพียบ เกมนี้เอฟเฟกต์เยอะมาก
Chain headshot.
โอ้ยหัวหนึ่งทีหัวหนึ่งที ตีมาแล้วครับตีตื้นมาแล้วครับโอ้โหที่หนึ่งคมมาก โอ้โหคมมาก โอ้โหแขนไหนเนี่ย โอ้ย คมจัด คมสุดๆเอาตายแล้ว แตกหนึ่งนะ
Headshot.
สวยครับ สวยครับ โอ้ยสวยครับมาแล้วครับ โอ้ยไม่น่าเข้าไปเลยเมื่อกี้มันมุมยิงหัวง่ายเลยผมไม่ได้ใส่หน้ากากเลยตายง่าย โป๊ะโอ้โหโป๊ะ ไปครับไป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  เราต้องสู้เขาได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอักมาแล้ว มันเป็นมุมดักครับตรงนั้นอะ <laughs> รับคนโผล่มาแล้วก็ยิงหัวได้ง่ายๆเลยมันผมผิดเองที่เดินเข้าไป มาได้นั่นแล้วเชียว อะไรเนี่ย บอกแล้วจบ แล้วโอ้โหจบ
Blue team win.
ขันหัวยิกยิก อะไรแวะ โอ้โห อะไรวะน่ะ
Okay, let's go.
มาแล้ว
Headshot.
นี่มันด่านยิงหัวหรือด่านยิงตัวเนี่ยยิงหัวแหละใช่ยิงหัว ปิ้วแต่ว่ามีระเบิด มาแล้ว โอ้ยไม่น่าเข้าไปเลย โอ้โหระเบิด7 นาทีนะโคตรนาน ทำบังทำไมโอ้ยหัวแตกเลย ทำบังทำไม ทำมันมีโอกาสสูงที่จะลงมาข้างล่างต่อนะครับ ท่านผู้ชมดูนะครับ เอา ท่านผู้ชมดูนะครับดูนะครับดูอันนั้นแหละ เกินไปวะ เกินแล้วไปแล้ว นารูโตะ เข้าไปยิงงั้นเลยเหรอโอ้โหเข้าไปยิงหัวอย่างนั้นเลยคนเต็มห้องแล้วท่านผู้ชมนี่นะครับการปั๊มที่ นั่นที่สุด เราจะได้ยิงเฮ้ยอย่าบอกนะว่า เทพมาครับท่านผู้ชม
Helmet protection.
เทพมาครับท่านผู้ชม เทพได้เข้ามาในห้องนี้แล้ว ผมจำชื่อเขาได้ไม่เคยลืม จำไม่เคยนั่นใช่ไหมเขาเชี่ยวชาญมาก โอ้โหจำไม่เคยลืมเลือนคอยเตือนตัวเองเอาไว้เธอยิงหัวฉันไงจำมาไว้ยิงหัวกูอีกแหละ เฮ้ยสวยวะ สวยวะโอ้ยอย่างนั้นเลยนะครับ ผู้ชมการยิงหัวเป็นเรื่องง่ายมาก ระเบิดยัดไป ตายเพราะระเบิดผมสักคนละอ้าว ถ้าเราเข้าไปมุมอย่างเงี้ยครับมีโอกาสสูงที่มันจะได้คะแนนนำเรา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ดักอยู่ข้างในใช่ไหมข้างในนั่น กระโดดเข้าไปแล้วโอ้ ไม่มีอะไรฆ่าเทพเราได้จริงๆ เทพเราขึ้นที่หนึ่งไปแล้ว ยิงสู้เขาไม่ได้เลย
Headshot.
โอ้ยเต็มไปหมดกระสุน ทำบังทำไม มาแล้วครับขวามือ What มีคนยิงผม โอ้ยหัวโยก เข้ามาดิครับเยอะครับ เกิดแล้ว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  เกิดแล้ว What the fuck โอ้มีสไนด้วย ซับระยะไกลโอ้ยสไน ถือระเบิดขว้างระเบิดไปแล้วออกมาเร็ว บึ้ม บึ้ม ไปว้าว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  ว้าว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  เกินไปวะเกินไปวะ ไปวะเกินไปวะ โอ้โห ที่หนึ่งของเรานี่มันโหดจริงๆนะครับท่านผู้ชม ไม่ต้องมีผมก็ได้เนี่ยในเกมเนี่ย คือเขาโหดมาก อยากรู้จริงๆว่าเขาคือ ใคร
Headshot.
ครับ การยิงหัวมันง่ายนิดเดียวผมก็ทำได้ <laughs> วาย เนี่ยเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว อ้าว สงสารฟากโน้นจริงๆที่ได้เจอกับที่หนึ่งของฟากผม เราเป็นผมอยู่ฟากโน้นแล้วผมร้องไห้ไปเลยเนี่ย โอ้โห ออกมายิงเลยอะ โอ้โห คนคนนี้ คือหัวของคุณไม่สามารถแบบอยู่กับบ่าได้อะถ้าเจอคนที่ชื่อ OLO 1324 เขาน่าจะเป็น pro player ผมว่า เป็นนักแข่งมาซ้อมทีมเฉยแน่เลย เล่นสักคนอย่างผมนี่กากไปเลย ความจริงก็กากอยู่แล้วอยู่ดี ผู้ชมดูดูนะครับ ดูนะครับดูนะครับนะครับโอ้โหอ้าว มากลายเป็นฟากแล้วที่ตายวะ อุ้ยหน้ากากหลุดท่านผู้ชมสวย ปลดหน้ากากให้เพื่อน ที่หนึ่งเราอยู่ไหนแล้วอะ ที่หนึ่งนี่ครับที่หนึ่งนี่ที่การยิงคือยืนตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็รอเห็นไหม ตูก็จะ เดินมาให้เรายิงอย่างง่ายดาย โอ้โหโอ้โหโอ้ยเสียงหัวนี่แบบ อย่างลั่น คือต่อให้คุณจะปั๊มหรือคุณจะอะไรคุณไม่สามารถชนะที่หนึ่งฟากผมได้ครับเพราะว่าที่หนึ่งฟากผมโหดมากดูนะครับท่านผู้ชม ตกใจหมด โอ้ยเข้าไปโดนระเบิดกันทำไมโอ้โห ไม่ต้องยิงแล้วเว้ยวู้ไม่ต้องยิงแล้วมาแล้วเกิดแล้วครับท่านผู้ชม1 2 3ตรงเนี้ยโอ้เฮียกดผิดนี่ป้ามาแล้วมาแล้วจะวิ่งตามผมมา เฮ้ยไม่วิ่งตามไปนู่นหรอ ยังจะโดนอีกเหรอ โอ้ยเต็มหมดเลยระเบิด โอ้ย my god โอ้โห โดน เด็ดหัวไปจนได้ โอ้โห ไม่ทำอะไรเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลย อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวแตก อะไรอะ อะไรครับเนี่ยอะไรครับนั่น อุ้ย อุ้ย อ้าวอ้าว โอ้โห เอาแล้วครับท่านผู้ชม ที่หนึ่งเราโดนระเบิดตายนะฮะ ระเบิดเบิ่ม เบิ่มตายเพราะระเบิดมาแล้วเกิดแล้ว โอ้ยยังสวย เกมนี้แจก skin เยอะมากครับ เพิ่งได้ skin มาเมื่อกี้ ทำไมมันเขียนเนื้อหาอุ้ย เอ้า ผมไปดูในไลฟ์มานะครับของผมเนี่ยมันเขียนว่า เนื้อหาเกมที่ผมไลฟ์อยู่ตอนนี้มันคือ Valorant ด้วยเป็น Valorant ได้ยังไงอะ ตุ้งตุ้งตุ้งใหญ่เลย สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาดูทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วถึงอะไหนวะ ไหนอะ ไม่เห็นมีให้แก้เลยมันไม่ใช่ Valorant อะ ผมค่อยแก้ใหม่นะครับ อ้าวชนะเลย
Blue team win.
ยังไม่ทำอะไรเลยสักอย่าง